สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เลิกเล่นละครตลอดชีวิต ภาพปัจจุบัน ชาเลต ฮิลเดอบรานด์ ที่ไม่เจอตัวกว่า สิบ ปี เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปจากจอนานเลยทีเดียวครับ สำหรับอดีตพระเอกดังแห่งยุคของ เก้าสิบ อย่าง ชาเลต ฮิลเดอบรานด์ ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้ฝากฝีไม้ลายมือเอาไว้ให้แฟนๆได้ชมอย่างมากมาย และเชื่อว่าหลายคนยังคงจดจำพระเอกหนุ่มลูกครึ่งคนนี้ได้เป็นอย่างดี ที่ได้มีการแจ้งเกิดจากละครเรื่องคือหัตถาครองพิภพ และรับบทเป็นทันทางช่องเจ็ด เมื่อปี สองห้าสามแปด ก่อนที่จะมาเป็นพระเอกขายดีของช่องสาม และเล่นละครเอาไว้มากมายหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นสายย้อมสี รักในสายหมอก ไม้แปลกป่า และมนต์รักอสูร ในเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะหันหลังให้กับวงการบันเทิงนั่นก็คือ นางฟ้าไซเบอร์ เมื่อปี สองห้าสี่แปด ซึ่งหลังจากที่หยุดงานและไม่รับงานในวงการบันเทิงแล้ว ทางด้านหนุ่มชาเลตนั้นก็ได้หันไปทำธุรกิจส่วนตัว ทำให้เหินห่างจากวงการบันเทิง เรียกได้ว่าเป็นพระเอกแถวหน้าของยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้ ซึ่งชาเลต ฮิลเดอบรานด์นั้น ถือว่าเป็นพระเอกหนุ่มลูกครึ่ง ที่เป็นขวัญใจเหล่าบรรดาแฟนๆชาวไทยที่โด่งดังมากในยุคนั้น บวกกับเจ้าตัวนั้นมีผลงานของวงการบันเทิงอยู่ตลอด ไม่เพียงแค่งานละครหรืองานแสดงเท่านั้น ชาเลตยังได้รับโอกาสให้แสดงมิวสิกวิดีโอหลายเพลง รวมไปถึงโอกาสถ่ายแบบและเดินแบบต่างๆด้วย โดยผลงานของชาเลตนั้นแต่ละชิ้นเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับอะไร เหล่าบรรดาแฟนคลับก็คอยตามให้การสนับสนุน และหากย้อนกลับไปในยุคนั้น บนหน้าจอโทรทัศน์ เราจะมีโอกาสได้เห็นฝีไม้ลายมือการเล่นละคร รวมถึงงานอื่นๆในวงการของเขาอย่างไม่ขาดสาย ขอขอบคุณข่าวจากบันเทิงหน้าหนึ่งครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ